สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์กานดากันอีกแล้ว วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกก็พอนะคะ อะไรที่ดีๆนะก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรก็ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย สี่ไม้เท้านะคะ ฟู สองถ้วย อ่า ไพ่พระพิฆเนศนะคะ สิบดาบ Ace of Pentacles หกเหรียญนะคะ Sun เก้าถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ สามไม้เท้า ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ จะมีเรื่องน่ายินดีนะ เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ ชีวิตดูจะมีความมั่นคงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะ การเงิน หรือเรื่องของความรักก็ได้นะคะ นะ เรื่องของการทำงาน งานที่คุณทำอยู่จะมีความก้าวหน้านะ ก้าวกระโดดในทิศทางที่ดี จะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำ ทำงานอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จในทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวนะคะ งานอะไรที่ว่ายากนะ เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณมันเป็นไปได้เสมอนะคะ แม้จะเป็นงานที่มันอาจจะท้าทายความสามารถ เป็นงานที่ต้องใช้ ศักยภาพค่อนข้างสูงนะ แต่คุณก็สามารถทำได้นะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยประสบการณ์ชีวิตนะคะ ที่คุณก็สะสมมานาน มันจะทำให้คุณนะ ทำภารกิจต่างๆ ทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จได้นะ หรือมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่เนี่ยฟูขึ้นมา เหมือนกับว่าคุณจะมีอิสระในเรื่องของการคิดการจะทำอะไรนะคะนะ สามารถที่จะคิดนอกกรอบนะ หลุดออกจากเซฟโซน อาจจะออกจากเป็นพนักงานประจำ แล้วก็มาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองก็ได้นะคะนะ มีอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารได้เปิดร้านค้าใหม่นะคะ ธุรกิจใหม่นะ เป็นธุรกิจเป็นร้านค้าที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวคุณ หรืออาจจะเป็นร้านค้าที่มีทำเลดีก็ได้นะคะนะ ทำเลดีนะ มี เป็นที่รู้จักก็จะทำให้ขายดิบขายดีธุรกิจมีความเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะหรือจะมีเจ้าที่เจ้าทางที่คอยปกป้องดูแลนะให้โชคให้ลาภกับตัวคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันมันเหมือนกับว่าที่อยู่อาศัยของคุณธุรกิจของคุณมันอยู่ในตำแหน่งฮวงจุ้ยที่ดีนั่นเองนะคะเนี่ยดังนั้นนะคะเราก็ต้องอย่างเช่นถ้าบ้านของเรานะเราก็ต้องพยายามทำความสะอาดนะคะจัดสิ่งของภายในบ้านให้มันดูสะอาดสะอ้านนะให้มันดูโล่งโปร่งสบายมันเป็นการได้สร้างพลังงานดีๆให้กับบ้านของเราให้กับธุรกิจของเรานะคะนะไม่ต้องไปทุบไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะเนี่ยแค่เราทำบ้านนะทำร้านค้าของเราให้มันสะอาดสะอ้านนะมันก็เป็นการได้ปรับฮวงจุ้ยนะแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดลูกค้านะให้เข้ามา ซื้อสินค้าของเรานะก็ดีนะก็จะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนะกับคุณอย่างแน่นอนหรือบางคนอาจจะมีแผนซื้อบ้านนะคะซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยใหม่หรืออาจจะมีการขายก็ได้นะคะถ้ามีทรัพย์สินอยู่ก็อาจจะไปประกาศขายบ้านนะคะขายที่ดินนะก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโตที่มาจากการขายอสังหาริมทรัพย์นะถ้าไม่ขายออกก็จะได้มาเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะนะมีความมั่นคงเรื่องของการทำงานมั่นคงในเรื่องของความเป็นอยู่ที่มันจะดีขึ้นนะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความสบายอกสบายใจด้วยนะคะไพ่ฟูเป็นไพ่ที่มีความสุขนะบางทีความสุขมันมันเกิดจากการที่เราคือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีทรัพย์สินอะไรเยอะแยะมากมายมันเป็นความสุขที่คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นได้หลุดพ้นจากเรื่องที่มันกังวลใจบางทีความสุขของเรามันไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่ความแบบสบายอกสบายใจแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วนะคะความสุขที่ได้ทำตามความฝันของคุณให้เป็นจริงความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบนะที่คุณคาดหวังไว้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ ชาวราศีธนูจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจจิตใจเบิกบานแจ่มใสนะคะนะถือว่าดีมากๆความทุกข์ความโศกมันก็จะกำลังมาลายหายไปแล้วก็สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะทำอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะได้เจอเพื่อนที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะหรือมีลูกน้องมีทีมงานที่ดีที่จะช่วยให้การทำงานประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะหรืออาจจะเรื่องของความรักก็ได้นะคะโดยเฉพาะคนโสดมีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆเลยทีเดียวเหมือนเราไปชอบใครนะคะเล็งใครไว้นะเขาคนนั้นก็เปิดใจที่จะรับเรานะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันดีมากๆได้เจอคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเรานะคะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับเรามีความชื่นชอบมีไลฟ์สไตล์อะไรที่มันคล้ายๆกันเวลาคุยกันก็เหมือนจะ เคยคุ้นเคยอะไรกันมาก่อนเหมือนรู้จักกันมานานนะคะแต่จริงๆแล้วก็อาจจะเพิ่งเจอกันนี่แหละอาจจะด้วยบุบุพเพสันนิวาสที่จะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะเขาคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนในอดีตเคยเรียนด้วยกันสมัยเรียนนะคะแล้วก็พอมาเจอกันอีกครั้งนะคะต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็จะมีโอกาสได้ปลูกต้นรักนะต่อกันก็ได้ด้วยนะคะนะหรือถ้าคนมีคู่มีแฟนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของมีค่านะคะนะแฟนเราอาจจะซื้อของขวัญให้กับเราอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรดีๆให้กับคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่ว่าจะมอบของขวัญให้กับคนรักหรือสร้างเรื่องเซอร์ไพรส์นะสร้างเรื่องราวดีๆให้กับคนรักได้จดจำนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คนรักจะรักกันมากขึ้นนะมีความสุขต่อกันหรือแสดงความรักความห่วงใยต่อกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเป็นราศีที่จะเป็นที่รักนะคะที่ ลูกรักนะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากหากคุณกระทำแต่สิ่งที่ดีนะคะคิดดีทำดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะก็จะคอยปกป้องดูแลนะคะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จดลจิตดลใจทำให้เราเจอเส้นทางชีวิตที่ใช่นะหรือถ้าชีวิตติดขัดยังไงนะคะมันก็จะราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างเราเสมอแต่ถ้าเราทำสิ่งไม่ดีนะคะทำเรื่องผิดศีลธรรมผิดกฎหมายต่างๆไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะคอยปกป้องดูแลเรานะคะก็จะหายไปหมดเลยนะคะนะเราก็ต้องทำแต่สิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคนที่คิดไม่ดีกับเราไม่สามารถทำอะไรเราได้นะถือว่าดวงแข็งสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะนะเกาะแห่งความดีนี่แหละที่จะป้องกันนะคะสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาทำอะไรเราได้การคนไม่ดีนะไม่ให้เข้ามาแล้วก็ปัดเป่านะเรื่องเลวร้ายต่างๆให้มันมาลายหายไปสิ่งดีๆมากมายมันก็จะเข้ามาแทนที่นะคะหรือมีโอกาสที่คุณจะได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออาจจะมีแผนเดินทางไปทำบุญนะคะนะไปทำบุญครั้งใหญ่ให้กับตัวคุณให้กับครอบครัวของคุณก็ได้นะเป็นการได้ทำบุญเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีผลบุญนะพลังบุญนี่แหละที่จะหนุนนำทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะนะแต่มันก็ต้องอยู่ที่เราต้องผลักดันตัวเองด้วยนะเป็นช่วงที่จะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้กระทำแต่ความดีไว้นะคะหรือคำขอพรนะคำอธิษฐานของเรามีโอกาสที่จะเป็นจริงได้ด้วยนะคะนะก็ขอให้ คิดดีทำดีไว้เถอะนะคะ เรื่องที่ไพ่อยากจะเตือนนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็เรื่องของการที่ต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเราให้มากขึ้นโดยเฉพาะนะวัยทำงานทั้งหลายนะคะพนักงานออฟฟิศทั้งหลายหรือคนที่ทำงานหนักมากเกินไปพักผ่อนน้อยไม่ค่อยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองเลยนะต้องหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวคุณได้แล้วนะคะบางคนทำงานหนักมันเครียดมันกดดันนะคะสุขภาพจิตแย่นะพักผ่อนน้อยเพราะว่ามัวแต่กังวลเรื่องงานนะเรื่องปัญหาต่างๆมันก็พลอยทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมด้วยนะบางทีร่างกายแข็งแรงแต่ถ้า สภาพจิตมันแย่มันก็พลอยทำให้ไม่สบายได้นะต้องระมัดระวังนะคะคืองานน่ะเราก็เต็มที่แหละแต่ว่าเราก็ต้องมีเวลาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ไปผ่อนคลายสมองบ้างอาจจะไปเที่ยวไปทำกิจกรรมที่มันจะทำให้คุณมีความสุขคือต้องแบ่งเวลาด้วยหรืออาจจะแบ่งเวลาไปออกกำลังกายนะคะไปทำสิ่งที่มันจะเป็นการที่จะผ่อนคลายสมองบ้างนะก็จะทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะก็พอทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะต้องเริ่มที่จะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเราได้แล้วเรายังคงต้องใช้ร่างกายในการทำงานหาเงินต่อไปนะคะคือเราเป็นอะไรไปอ่ะบริษัทนะหรือสถานที่ที่เราทำงานเนี่ยเขาก็หาคนมาแทนเราได้นะถ้าเราเป็นอะไรไปในครอบครัวนะหรือคนที่เรารักไม่สามารถจะทดแทนได้ดังนั้นนะเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเราด้วยนะคะก็ระวังเรื่องของการปวดปวดหลังปวดเอวนะพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยนะคะภูมิตกถ้าภูมิตกเมื่อไหร่นี้มันก็จะทำให้ไม่สบายได้ง่ายนะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะก็เป็นคำเตือนจากไพ่นะเราก็ฟังบ้างนะคะเพื่อระมัดระวังตัว เรื่องที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีโอกาสเรื่องเงินมากมายเข้ามาหาคุณเลยนะคะโอกาสในการทำเงินใหม่ๆนะหรือการลงทุนลงแรงอะไรกับบางสิ่งบางอย่างมันจะก่อเกิดเป็นผลกำไรเป็นเงินที่ดีมากๆอาจจะได้เงินในรูปแบบของเงินปันผลดอกเบี้ยเงินโบนัสเงิน โอ ที ต่างๆหรือเป็นงานพิเศษที่เราไปรับทำก็จะมีเงิน เพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะนะก็ถือว่าการเงินค่อนข้างฟื้นตัวดีมากใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะการเงินเริ่มที่จะคลายตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็สามารถหาเงินมาใช้จ่ายได้คล่องมือเลยทีเดียวนะแต่ก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยอย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มหรือการจะลงทุนอะไรก็อย่าลงทุนในสิ่งที่มันเสี่ยงเกินไปหรือมีมูลค่าสูงเกินไปเดี๋ยวมันจะ มีปัญหากับการเงินของเราได้ อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ช่วยเหลือใครก็อย่าช่วยเหลือเกินตัว เดี๋ยวมันจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะ ถ้าให้ใครหยิบยืมเงินนี่โอกาสจะได้คืนนี่ค่อนข้างยากเลยนะคะนะก็ต้องอาคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดี มีไพ่ซันขึ้นมาด้วยนะคะ ก็โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศนะ ใครที่อาจจะทำงานต่างประเทศอยู่นะคะ หรืออาจจะมีแผนก็ได้นะ เดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น ต่างจังหวัดต่างประเทศล้วนแล้วดีทั้งนั้นเลย คือมันต้องเดินทางไกลนะคะนะ หรือบางคนอาจจะทำงานที่แบบว่าต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะ จากที่นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงาน อาจจะต้องออกไปพบลูกค้าออกไปเสนองานประมูลงานต่างๆ ต้องมีการพูดการสื่อสาร หรืออาจจะต้องใช้สื่อออนไลน์ในการทำงานในการทำธุรกิจนะ หรือเป็นการโปรโมทสินค้า โปรโมทธุรกิจของเราก็ได้นะคะนะ เป็นช่วงที่งานของคุณจะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบนะ เป็นที่ยอมรับเพิ่มมากขึ้น หรือธุรกิจของคุณกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะ หรือถ้าใครทำอาชีพเป็นดารานักแสดงนะคะ ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะ เป็นชนิดที่แบบว่าดาวค้างฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะนะ ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะ ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความเพียรพยายามสำเร็จทุกทิศทุกทางอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยความเป็นอยู่ดีขึ้นนะ มีความสุข มีความสุขสบายนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะมันก็มาจากความมานะพยายามและก็ความมุ่งมั่นตั้งใจ จากตัวของคุณเอง คือต้องลงมือทำมันถึงจะได้ดี อยู่เฉยๆนะคะ ความโชคดีเงินทองมันก็ไม่เกิดขึ้นนะ ดังนั้นอยากได้อะไรก็ลงมือทำแล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นนะ เข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะ มีเป้าหมายชีวิตเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เริ่มที่จะจริงจังนะกับการใช้ชีวิตมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยมีแบบแผนในการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนคุณเริ่มที่อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณแล้วนะ เริ่มวางแผนชีวิตให้มันเป็นจริงเป็นจัง วางแผนการทำงานนะที่จะต้องก้าวหน้านะ ต้องก้าวกระโดดไปมากกว่าเดิม มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นคือชีวิตของคุณน่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันก้าวหน้าเติบโตขึ้น ไม่มีใครจะอยู่นิ่งนะคะ ไม่มีใครจะอยู่กับที่ไปตลอด มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการพัฒนาปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะ ก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด แล้วจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ นะ ก็ถือว่าเป็นราศีที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะใครส่งมาก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนี้จงบังเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ